สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Football City Travel จะนำทุกท่านมารู้จักทีมชาติในสหพันธ์ฟุตบอลโอเชียเนียว่ามีทีมชาติใดบ้าง โดยสหพันธ์ฟุตบอลโอเชียเนียถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงทวีปออสเตรเลียที่มีพวกหมู่เกาะรอบทวีป สหพันธ์ฟุตบอลโอเชียเนียประกอบไปด้วยสมาชิกอย่างเป็นทางการ สิบเอ็ด ประเทศ ได้แก่ อเมริกันซามัว หมู่เกาะคุก นิวซีแลนด์ ฟิจิ นิวแคลิโดเนีย ปาปัวนิวกินี ซามัว หมู่เกาะโซโลมอน ตาฮิติ ตองกา และวานูอาตู เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันทีละประเทศ โดยประเทศแรกทีมชาติอเมริกันซามัว จะมีเสื้อเหย้าสีน้ำเงิน เสื้อเยือนก็จะใช้สีขาว ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ แปด ของโซน ต่อมาทีมชาติหมู่เกาะคุก จะมีเสื้อเหย้าสีเขียว เสื้อเยือนก็จะใช้สีขาว ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ เก้า ของโซน ต่อมาทีมชาติฟิจิจะมีเสื้อเหย้าสีขาว เสื้อเยือนก็จะใช้สีฟ้า ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ หก ของโซนโอเชียเนีย ต่อมาทีมชาตินิวแคลิโดเนีย จะมีเสื้อเหย้าสีขาว เสื้อเยือนก็จะใช้สีเทา ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ สาม ของโซนโอเชียเนีย ต่อมาทีมชาตินิวซีแลนด์จะมีเสื้อเหย้าสีดำ เสื้อเยือนก็จะใช้สีขาว ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยสาม ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ หนึ่ง ของโซน ต่อมาทีมชาติปาปัวนิวกินีจะมีเสื้อเหย้าสีแดง เสื้อเยือนก็จะใช้สีเหลือง ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ สี่ ของโซนโอเชียเนีย ต่อมาทีมชาติซามัวจะมีเสื้อเหย้าสีน้ำเงิน เสื้อเยือนก็จะใช้สีแดง ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ สิบ ของโซน ต่อมาทีมชาติหมู่เกาะโซโลมอนจะมีเสื้อเหย้าสีเหลือง เสื้อเยือนก็จะใช้สีขาว ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ สอง ของโซน ต่อมาทีมชาติตาฮิติจะมีเสื้อเหย้าสีแดง เสื้อเยือนก็จะใช้สีขาว ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ ห้า ของโซนโอเชียเนีย ต่อมาทีมชาติตองกาจะมีเสื้อเหย้าสีแดง เสื้อเยือนก็จะใช้สีขาว ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ สิบเอ็ด ของโซน และสุดท้ายทีมชาติวานูอาตูจะมีเสื้อเหย้าสีเหลือง เสื้อเยือนก็จะใช้สีเขียว ลำดับฟีฟ่าแรงกิ้งก็ลำดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ของโลก ถ้าเป็นแรงกิ้ง โอ เอฟ ซี ก็ลำดับที่ เจ็ด ของโซนโอเชียเนีย ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้